โอ้โห แจ่มมาก หัวน้ำเบลเลอร์เลยครับผม เล่นเอากิ่งนี่ห้อยเลยนะครับ ดูดิ นู่น ขอหมดหลังนี้แม็ก อย่างสวยเลยโดนควันไปแล้วนะครับผมเห็นหัวน้ำเลยนะฮะ <laughs> พอดีมีเด็กมาด้วยก็เลยไม่ให้เขาผ่านนะครับพอมิมเป็นบินอยู่ข้างทางนะเต็มเลย คนรู้จักกันนะครับผม <laughs> เขาอยู่ในในนี่นะครับเขตเขตอำเภอคลองลานเนี่ยนะครับผม หมอฟุกนะครับขี่มาดูเรื่อยๆก็พอดีจะไปนัดตีผึ้งเดือนห้าค่ำนะครับ มาเจอมิมซะก่อนก็จั่วก่อนเลย สวยงาม นะครับ มาสามคนครับแม็กแล้วก็พานแปะนะครับผมพี่แปะเรานะครับวันนี้มาชวนมาตีด้วยนะครับ ดีกว่าอยู่บ้านเงาๆนะครับผม มาเจออีกหลังหนึ่งนะครับเมื่อกี้มันเกาะตรงนี้เนาะมันไม่มีน้ำครับผม แต่ตัวอ่อนนะมีอยู่ ผมก็เลยขยับมาข้างล่างนะครับ ให้มาเกาะอยู่ข้างล่างดีกว่านะครับเดี๋ยวถ้าอีกสักสิบวันมาดูกันใหม่ถ้ามีน้ำถึงจวกยกไปเลยนะครับผมเอามาพาดไว้เฉยๆนะครับไม่หล่นนะครับ ขยับไว้หลบตาซะหน่อยหนึ่ง ปะหากันเรื่อยๆที่ตรงนี้ห่างจากหลังน้ำดีๆเมื่อกี้เนี้ย ประมาณเกือบโลนะครับดูสิครับผมไม่มีน้ำนะครับ แต่ ช่วงเมื่อกี้เนี่ยกับกอไผ่โอ้โหน้ำเบลอเลยนะครับผม ปะ สวัสดีบนต้นทุกท่าน หัวน้ำเบลเลอร์เลยครับผม เล่นเอากิ่งนี่ห้อยเลยนะครับ ดูดิ นู่น เดี๋ยวตัดมาลุ้นเป็นขวดน้ำปลาเลย อันนี้ใช้กระดาษล้างนะครับขอร้านค้าครับมันอยู่หน้าร้านค้านะ เลยขอเขา ใหญ่จริงครับผมกิ่งห้อยเลย โอ้โห รูใหญ่จัดอะ ไปยังอ้วน เขาจะไปยัง เออ เดี๋ยวที่ให้เขาไปก่อน ใหญ่จริงครับ เหี่ยวแล้ว โอ้โห แจ่มมาก เนี่ยท่านผู้ชม ใหญ่จัดนะครับ ขอครับผมเดี๋ยวลังไปให้ร้านค้าก็ด้วยนะครับเมื่อกี้เอาตัวผึ้งแลกแลกแลกมิมหลังนี้นะครับผมเดี๋ยวลังก็ให้เขานะครับผม โอ้ ใหญ่เกินนะครับผม ไปลงครับผม ตัวขอไปให้ร้านค้าเขานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม สวัสดีครับ
ขึ้นห้าค่ำครับ วันนี้ เดือนห้า กราบสวัสดีทุกท่านครับ แสดงว่าเล็กจะขึ้นไปแล้วใหญ่อยู่